はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 new genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมกับแคมเปญที่จะมีในเดือนกันยายน 2024 ในครั้งนี้นะครับซึ่งเขาจะใช้ชื่อกิจกรรมโดยรวมว่า Play NGS Ultra Build Up Battle Power Campaign นะครับชื่ออย่างยาวซึ่งเราจะโยนชื่อนี้ทิ้งไปกันแล้วกันนะครับเพราะเราจะมาดูกันว่ามีรายละเอียดของแคมเปญอะไรยังไงกันบ้างก็เริ่มจากอย่างแรกจะเป็นการสุ่มกาชาฟรีนั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าหากมาดูที่หัวข้อ shop หัวข้อ Scratch แล้วก็มาดูที่การสุ่มฟรีนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีตู้สุ่มฟรีวันละครั้งแบบตามปกติใช่ไหมแล้วมันก็จะมีตู้นี้อยู่กันด้วยนะครับมันจะเป็นตัวตู้ Start Dash หรือ Head Start นะครับจะเป็นตู้กาชาที่เราสามารถสุ่มได้ฟรีๆวันละ 10 roll ด้วยกันนะครับซึ่งในตัวตู้นี้นั้นมันจะมีตัวไอเทมที่เป็นไอเทมในการทำตัว preset หรือก็คือตัว Fixa จะมีตัวหลอด Ability กับ h a l u f e r i a แบบเป็นเวอร์ชัน LCS นะครับ LC ก็เป็นแบบลูเชียลูใช่ไหมส่วน S ก็คือถ้าหากว่าใช้แค่หลอดเดียวเนี่ยก็ทำติดแบบ 100% กันได้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นแบบของเก่าๆตั้งแต่สมัย PSO 2 มีของจากตัวตู้กาชา SD ที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ยก็อยู่ในตัวตู้นี้เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ข้างหลังเนี่ยมันยังไม่ถึง 0.1 ด้วยซ้ำนะ 0.08 ไล่ลงมาแบบ0.08 ยาวมาแบบมาตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตู้ที่มีไอเทมเนี่ยน่าจะเกือบจะพันชิ้นกันเลยทีเดียวนะซึ่งเราก็สามารถมาทำการสุ่มแบบฟรีๆกันได้แล้วก็จะมี limit อยู่นะครับว่าเราสามารถสุ่มได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น100 roll หมายความว่ากดสุ่มนะครับแค่10วันเราก็จะได้รับไอเทมสูงสุดจากการมีแคมเปญตรงส่วนนี้กันแล้วนะซึ่งตัวตุ๊กตานี้นะครับก็อยู่ไปตั้งแต่วันที่2กันยายนไปจนถึง ไม่มีกำหนดการในตอนนี้นะครับตอนนี้จะเห็นว่ามันจะเขียนแบบไม่มีกำหนดซึ่งคำว่าไม่มีกำหนดในที่นี้นะครับไม่ได้ถาวรนะแค่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการกำหนดเฉยๆซึ่งมันก็จะอยู่ไปยาวๆจนกว่าจะมีแคมเปญกิจกรรมที่มาทดแทนตรงส่วนนี้แล้วก็จะมีการยกเลิกอันเก่าทิ้งไปประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นรายละเอียดส่วนแรกที่เป็นการสุ่มกาชาต่อไปก็จะเป็นส่วนที่2ก็คือจะเป็นตัว boost ในการทำของนั่นเองนะครับเราก็มาที่ตรง Item Lab
いらっしゃい。
มาที่ร้าน Item Lab นะครับตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว boost ที่เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการทำของอยู่กันด้วยนะครับอย่างเช่นการตีบวกจะมีการเพิ่มโอกาสติด Get Success เนี่ยเพิ่มขึ้น 90% ต่อมาจะเป็นการปลดล็อก limit ก็จะมีการประหยัดเงินลงไปเนี่ย 50% ถัดมาจะเป็นการทำตัว Augment สำหรับตัว Augment นะครับก็คือจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติด Augment เนี่ยเพิ่มขึ้น 5% ด้วยกันต่อมาก็จะเป็นการปลดล็อก Potential การปลดล็อก Potential หรือ Off Talk นะครับเราจะสามารถประหยัดเงินลงไปได้ 50% เหมือนกันต่อมาก็จะเป็น Preset Skill ก็คือเป็นการใส่ตัว Fixa นะครับในตอนทำหรืออัปเกรดเนี่ยเราจะมีโอกาสติดเพิ่มขึ้นอีก 5%ด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการทำวัตถุ weapon ที่จะมีการประหยัดเงินลงไปเนี่ย 50%นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น boost ที่มีผลกับทุกอาวุธกันเลยนะครับ ไม่ได้มีการจำกัดอาวุธใดอาวุธหนึ่งนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ boost นี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 กันยายนนะครับ โดยแคมเปญเนี่ยเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 2 กันแล้วนะ ก็คือจะอยู่ประมาณสัก 2 สัปดาห์กว่าๆ ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่เราจะสามารถมาทำของได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับใครที่แบบว่าต้องการจะเปลี่ยนเกียร์ก็สามารถมาทำในช่วงนี้กันได้นะครับนี่จะเป็นส่วนที่ 2 ที่จะเป็น boost ในตัว item lab ที่เป็นการทำของนะครับ แล้วก็ถัดมาส่วนที่ 3 จะเป็นตัว Treasure Scratch นะครับ ซึ่งในตอนนี้ตอนอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะ ยังไม่มานะครับ อันนี้จะเป็นแคมเปญที่จะมาในวันที่ 18 กันยายนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2024 จะมีตัว Treasure Scratch นะครับ ให้เราสามารถทำการสุ่มกันได้ ซึ่งตัว Treasure Scratch เนี่ยก็คือเป็นตุ๊กตาสาย gameplay นั่นเองนะครับ ที่เราจะต้องแบบไปทำเรื่องของงานแบบเป็นรายวัน หรือไม่ก็ไปลง Urgent Quest นะครับ ซึ่งใน Urgent Quest ก็จะมีการ drop ตัวตั๋วที่ใช้ในการสุ่มเนี่ยเพิ่มเติมกันอยู่ด้วย แล้วก็ในช่วงที่บอกไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 กันยาถึงวันที่ 2 ตุลาเนี่ยจะมีการเพิ่มการเคลียร์ Urgent Quest จาก 1 เป็น 2 รอบ ก็คือจะเป็นช่วงที่เราสามารถฟาร์มของใน Urgent Quest กันได้ แล้วก็เลือกของ monster ในตัว Quest Urgent Quest ทั้งหมดนั้นจะน้อยลง 30% กันด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่อย่าลืมมาฟาร์มตัว Urgent Quest กันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัว boost นะครับ เป็น boost แคมเปญเลยนะ ซึ่งแคมเปญนี้จะอยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลา boost ที่เหมือนกับเอา boost เนี่ยมาให้ตรงกับในช่วงวัน PSO2 Day นะครับ ซึ่งจะมีการเพิ่ม rare drop rate เนี่ย 100% ให้กับทุก quest นะครับ นี่จะเป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นตัวจำหน่ายพรีเมียมนะครับ ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมมาก ซึ่งก็เริ่มไปแล้วนะครับมาดูที่หัวข้อ shop หัวข้อแรกที่เป็น AC SG Shop แล้วก็เลือก AC Shop ไปนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีโปรโมชั่นที่เป็นการซื้อ Premium Set เนี่ยแบบ 30 วันในราคาแค่ 500 AC เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง Premium Set แบบ 30 วัน 1 เดือนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,300 AC หรือก็คือประมาณสัก 300 กว่าบาท แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหลือแค่ 500 อันนี้ราคาไทยก็จะประมาณสัก 100 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ใครแบบซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยราคาไม่ถึง100ก็สามารถซื้อพรีเมียมแบบเป็น 1 เดือนเนี่ยมาใช้งานกันได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีการจำกัดว่าสามารถซื้อได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับ ก็เป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนไปจนแบบไม่มีกำหนดในตอนนี้นะครับ ก็แบบว่าอยู่กันไปแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งนี้นะครับถ้าใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ก็คือสามารถใช้งาน Premium Set แบบ 1 เดือนกันได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมแบบมากๆกันเลยนะครับ แต่ขอย้ำว่าซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดกิจกรรมแคมเปญในเดือนกันยายน 2024 ในครั้งนี้นะครับ ก็ทางให้สรุปแบบตามช่วงเวลานะ ก็เริ่มจากวันที่ 2 กันยายนไปแบบยาวๆ แบบไม่มีกำหนดในตอนนี้กันเลยนะครับ ก็จะอยู่ 2 แคมเปญ ก็คือเป็นการสุ่มกาชานะครับ ฟรีๆ วันละ 10 roll แล้วก็การจำหน่าย Premium Set ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม แต่จะซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเป็นส่วนแรก ส่วนต่อมาก็จะเป็นวันที่ 2 กันยายนเหมือนกัน ไปจนถึงวันที่ 18 กันยายน จะเป็นช่วงที่แบบเป็น boost ในการทำของนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการทำตัวอาวุธทำชุดเกราะเนี่ย ก็สามารถมาทำในช่วงเวลานี้กันได้ แล้วก็จากนั้นจะเป็นวันที่ 18 กันยาไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม จะเป็นช่วงที่มีตัวตู้กาชา Treasure Scratch พร้อมกับ Urgent Quest ที่สามารถลงได้ 2 รอบ และเลือกของ monster จะลดลงไป 30%กันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือวันที่ 23 ถึงวันที่ 2 ตุลาจะเป็นช่วงที่จะมีการบวก boost และ drop 100%ให้กับทุก quest นั่นเองนะครับ ก็เริ่มจากการที่เป็นแบบช่วงเตรียมตัว พอผ่านกลางเดือนแรกไปปุ๊บ ก็จะเป็นช่วงที่เป็นการฟาร์มกันเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะทำของก็ทำช่วงนี้ ต้องการจะฟาร์มไอเทมอะไรเนี่ย ก็เตรียมตัวฟาร์มในช่วงครึ่งเดือนหลังกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน